สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องของหมอฟางนะคะ Tarot Card for Awakening วันนี้ ไม่มีหัวข้อคลิป แต่พอได้แต่เห็นภาพไพ่สำหรับนี้เนาะ จะเป็น นี่นะสำหรับนี้จะออกแนวเมจิกนิดหนึ่งที่จริงของเขามี มากกว่านี้เนาะมีอีกสำรับหนึ่ง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ต้องเกริ่นก่อนเนาะฟางอ่านไพ่แนวจิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้นะคะให้เข้าใจตัวตนภายในมากยิ่งขึ้นแล้ววันนี้พลังงานที่สัมผัสได้เลยก็คือมันเป็นอะไรที่เมจิกนิดนึง เนาะมันเป็นเวทมนต์อะเวทมนต์ความ เขาเรียกไงอะ พลังวิเศษเหรอพลังวิเศษในตัวคุณที่คุณมีอะ ที่คุณมีแล้วมันมีอยู่แล้วภายในตัวคุณ ไม่รู้ว่าคุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม บางทีคุณอาจจะใช้มันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันหรือคุณปกปิดมันไว้ นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เรามาไขความลับกันก็แล้วกันเนาะ ต้องให้ไพ่สำหรับนี้เกริ่นนะคะ เกริ่นเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปแล้วก็ ให้เล่าเรื่องต่อไปดีกว่าแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ในเรื่องของ ชื่อคลิปกันอีกทีหนึ่งนะ ต้องบอกได้เลยว่าไม่มีความใดเลยเนาะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ใช่ค่ะหมอฟางเป็นคนกำแพงเพชรค่ะแล้วก็ทักทาย กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะต้องขอบคุณมากๆที่กดมา Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับหมอฟางทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการ support นะคะไม่ว่าจะเป็นมีค่ากาแฟเนาะต้องบอกเลยว่าค่ากาแฟเข้ามาด้วยแล้วก็ในเรื่องของ การสมัครสมาชิกช่องนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่รอพิมพ์เขียว นะคะอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะ ตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่า ใช้พลังงานเยอะมากแล้วก็ อยากละเอียดมากๆให้เพื่อนๆได้คลี่คลายทุกๆอย่างนะดีใจกับเพื่อนๆที่ได้รับไปแล้วด้วยนะคะถ้าเป็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆ ที่สนใจเนาะสนใจในเรื่องของพิมพ์เขียว444บาทนะคะ จะส่งเป็นไฟล์ PDF ให้นะคะจำนวน40กว่าหน้า50กว่าหน้าแบบนี้ก็มีด้วยเช่นกันขึ้นอยู่กับ ดาวเนาะดาวการทำมุมหลายๆอย่างองศา นะคะอยากให้มันละเอียดที่สุดครอบคลุม25หัวข้อนะคะเหนื่อยอีกแล้ว หมอฟางยังไม่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังทยอยตอบ คำถามเนาะคำถามให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่ก่อนหน้านี้นะคะ มาพร้อมๆกันอะกับตอนที่กำลังทำพิมพ์เขียว อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงต้องขออภัยนะณที่นี้ด้วย แล้วก็หมอฟางเปิดคอร์สสอนอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ 2,222 บาท จะเป็นคลิปนะคะ ไม่ต้อง เขาเรียกไงอะ เพื่อความสะดวกของทุกๆคนอะเป็นคลิปลิงก์ไว้ดูใน YouTube หรือว่ากลุ่มได้ แต่หมอฟางไม่ค่อยได้เข้ากลุ่มเลย ต้องขออภัยนะคะ ถ้ามีอะไรก็คือถามส่วนตัวได้เลย แล้วก็คอร์สอ่านไพ่พื้นฐานเนาะ ก็จะบอกทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับไพ่ทาโร่ เนาะ 111 บาทนะคะ เป็นคลิปลิงก์เช่นเดียวกัน องค์ความรู้ทั้งหมดใส่เข้าไปในนั้นหมด สัญลักษณ์ธาตุ สี ทุกด้านอะการงานการเงินความรักสุขภาพ ไพ่หัวตั้งหัวกลับเป็นยังไง ประมาณนี้นะคะ แต่จะไม่ได้ลงลึกทางด้านจิตวิญญาณ จิตวิญญาณก็จะแบ่งเป็นอีกคอร์สหนึ่งประมาณนี้เนาะ ใครสนใจก็เข้ามาได้นะคะ เอาเป็นว่าเกริ่นนำมา ได้ที่แล้ว ต้องขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆท่านผู้นำทางจิตวิญญาณ Higher Self ครอบครัว ของเพื่อนๆเนาะแวบมาเลยนะกับพลังงานของ บรรพบุรุษแล้วก็ของตัวฟางเองด้วยในการที่ฟางจะมาถ่ายทอดในวันนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังคลิปในวันนี้นะคะ อาจจะตรงทั้งหมดอาจจะตรงบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยแต่ไป สะกิด ให้คุณรับรู้ตัวตนของตัวเองมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูกันว่าเจ้าของคลิป ตัวตนของคุณเป็นใครคะ <laughs> เหมือนมาอ่านใจอะ อัศวินเหรียญอัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญอัศวินไม้ อัศวินเหรียญอัศวินไม้ หนึ่งดาบ สี่ถ้วย สี่เหรียญ The Lover ตอนแรกอยู่ใต้สำรับ แล้วก็ King เหรียญแล้วก็ Justice Chariot จะไปไหน <laughs> Chariot โอ้โห Judgment <coughs> ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตเนาะขออนุญาตอ่านใจหน่อย นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับเข้าสู่โลกภายในค่อนข้างที่จะลึกมากๆเลยลงในหลายๆศาสตร์มากๆเนาะ ในอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ที่เพื่อนๆมีอุปกรณ์สื่อเนาะก็จะมีไพ่หินคริสตัลเนาะพีระมิด หรือว่ามันดาลาเนาะหรือจะลงลึกในเรื่องของคาบาล่าเนาะหรือว่า เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับเวทมนต์นิดนึงค่ะตอนนี้กำลังลงลึกในศาสตร์ต่างๆที่มันสะท้อนแล้วมันสามารถไปต่อยอดในการสร้างรากฐานความมั่นคงในการใช้ชีวิตของคุณต่อไปได้อีกด้วยเหมือนกำลังเป็นคนที่กำลังก้าวแล้วก็เปิดเผยตัวตนอะทำในสิ่งที่ตัวเองรักเหมือนเก็บงำตัวเองมานานแล้วบางคนบางท่านก็ซุ่มเงียบ ซุ่มเงียบตัวเองเลยแล้วก็พร้อม ไปพร้อมเนี่ยกำลังเดินทางไปพร้อมกับการฝึกฝนตัวเอง ฝึกก็ฝึกนะ บททดสอบก็บททดสอบ ผลลัพธ์ก็คือผลลัพธ์ ทุกอย่างมันล้อไปด้วยกันคุณรู้แล้วว่าทิศทางของคุณมันจะขับเคลื่อนไปได้ยังไง ไม่ว่าคุณจะเจอเสียงเจอความวุ่นวายเจอสถานการณ์อะไรมาก็ตามเจอสภาวะนี่แหละสภาวะมันจะเป็นแรงต้านที่มันจะทำให้คุณขับเคลื่อนไปคุณจะชะลอคุณจะเบรกคุณจะช้ายังไงมันอยู่ที่ตรงนี้เลย มันก็ต้องมีการฝึกในเรื่องของฐานกำลังสมาธิแล้วก็บางคนขอพรไหมคะหรือมี มันอะไรเกี่ยวกับลัทธินิดนึงอะหรือไม่อย่างนั้นคุณก็เป็นคนที่ทำสมาธิที่หนักมากแต่ที่แน่นอนเดินทางภายในแล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับ ทางด้าน spiritual ค่อนข้างหนักเลยแล้วก็เรื่องของกฎของจักรวาล เนาะ แล้วเห็นได้ชัดเลยว่าพลังงานของเพื่อนๆตอนนี้กำลังมีการวางแผนเนาะปลูกสร้างบางสิ่งบางอย่างเนาะ เพื่อที่จะวางรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตละรู้แล้วว่าตัวเองอะต้องการที่จะสร้างความมั่นคงเพราะว่ามันอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะเจอบททดสอบในเรื่องของการเงินมาก็เป็นไปได้การเงินการงานหรือสภาวะจิตใจที่รู้สึกว่ามันกระอักกระอ่วนไม่รู้จะไปทิศทางไหนแล้วก็ในเรื่องของผู้คนเนาะคนรักอะไรเงี้ยที่เข้ามาท้าทายเพื่อให้คุณตีขับกลับเข้าเส้นทาง มันคือพลังงานทุกพลังงานอะที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะเป็นเพราะว่าครูครูบาอาจารย์บรรพบุรุษของคุณอะต้องการให้คุณกลับเข้ามาสู่โลกภายในกลับให้คุณมาเรียนรู้ โลกแห่งความเป็นจริงอะที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องสมมตินะ คุณอย่าไปคอยตามสิ่งที่คุณจะต้องกลับมาโฟกัสเลยก็คือปัจจุบันขณะนะสิ่งที่คุณกำลังอยู่กำลังเป็นแล้วกำลังเดิน ถามใจตัวเองให้ได้ว่าคุณจะไปทิศทางใดแล้วนี่เหมือนคุณได้คำตอบ <coughs> ได้คำตอบจากตัวคุณเองได้คำตอบจากการเดินทางภายใน ได้คำตอบจากครูครูบาอาจารย์ที่เข้ามาคอย support คุณอยู่คุณรู้ว่ามีบางคนบางท่านได้ยินได้เห็น ได้ฟัง แล้วเป็นคนที่ กำลังจัดการกับความรู้สึกบางความรู้สึกของตัวคุณเองที่บางทีคุณรู้สึกว่าคุณพลาดไปตรงไหนคุณมองเห็นบางทีรู้สึกเบื่อเอาง่ายๆบางทีรู้สึกแบบโอ้โหยิ่งไปยิ่งเหนื่อยยิ่งทำยิ่งเจออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งถอยนะคะเพราะสิ่งที่มันกำลังได้อะคุณได้ผลตอบรับอะต้องบอกอย่างนี้เนาะจักรวาลมีกฎเนาะ action เท่ากับ reaction เนาะความ reaction อะมันกำลังจะกลับมาหาเพื่อนๆแล้วก็คือ justice มาแล้ว นะความยุติธรรมใช่ไหม justice เนี่ยมาพร้อมกับความสมดุลด้วย มันมาพร้อมกับความกล้าของคุณที่คุณกล้าตัดสินใจด้วย เมื่อคุณกล้าที่จะตัดสินใจเนาะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาท้าทายอารมณ์และความรู้สึกคุณณปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นปัจจุบันหรือเรื่องราวที่ผ่านมาก็เป็นไปได้แล้วคุณ เหนื่อยละเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหมดแรงหลายอารมณ์เหลือเกินแต่ถ้าคุณใส่ใจเข้าไปที่ สิ่งที่จักรวาลมอบให้ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านมอบให้ ตอนนี้คุณกลับมาโฟกัส ที่ตัวตนภายในในสิ่งที่คุณกำลังจะทำใน action อะไรคือสิ่งที่ใช่อะไรคือสิ่งที่ชอบมันมีทางเลือกมันมีการตัดสินใจของคุณอยู่แล้วแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางที่ ดีที่สุดสำหรับคุณ เขาเรียกว่าไงอะเส้นทางที่คุณกำลังจะไปณตอนนี้มันตอบโจทย์ทั้งโลกภายในและโลกภายนอก มันจะส่งผลทั้งในเรื่องของการยกระดับทางด้านจิตวิญญาณและคุณภาพชีวิตของคุณอีกด้วยคุณภาพชีวิตมันก็บ่งบอกได้หมด ในทุกๆด้าน ความรักการงานการเงินสุขภาพเนาะความรักในตัวเองความรักเพื่อนพ้องมนุษยชาติความรักคนในครอบครัวรักในเงื่อนไขคุณวางใจเป็นคุณอยู่บนความเป็นกลางคุณ balance เป็นเนาะในตรงเนี้ยมันหล่อหลอมกันเป็นตัวคุณหมดเลยอะ นี่แทบจะเล่าเรื่องคุณหมดแล้วนะ มันมาเจาะลึกอะ แล้วมาดูกันว่าวันนี้ไพ่อะจะเล่าเรื่องอะไรกับเจ้าของคลิป ในวันนี้นะคะ เนาะ ที่ไพ่อยากจะบอกไพ่สำหรับเนี้ยเนี่ยนะที่มา อยากจะบอกอะไรกับเจ้าของคลิปคะ ที่เห็น111พอดีเลยนะ The Hangman 2เหรียญ7ดาบ Death The Moon ใบนี้ตกแต่ไม่ ลองว่าไม่หยิบเขาขึ้นมาสิ4ถ้วยนะ King ถือเหรียญ9เหรียญ9ถ้วย10ดาบ The Hermit The Devil อะไรจะขนาดนั้น เดี๋ยวนะ Hang Death Moon Devil Hermit 4ถ้วย ลองไล่เรียงซิ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือไพ่เขาขึ้นมาบอกว่ามันจะเป็นสภาวะในการลอกคราบตัวตนเก่าๆแล้วก็ ปลดล็อกเนาะสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในมันกำลังจะจบสิ้นแล้วได้สะท้อนเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณสู่โลกภายใน ว้าว วันนี้มาบอกกับเพื่อนๆว่า จงสนุกกับการใช้ชีวิตค่ะ โดยรวมเลยนะ โดยรวมเลย จงสนุกกับการใช้ชีวิต เพราะสิ่งที่กำลังเจอ คุณค่อนข้างที่จะแตกต่างกับสถานที่ที่คุณอยู่ ผู้คนณที่ตรงนั้น การใช้ชีวิตอะมันได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือการที่คุณกลับเข้ามาโฟกัสที่ตัวตนภายใน ค่อนข้างที่จะเรียนรู้โลกภายในมากกว่าที่จะส่งออกไปข้างนอก ต้องบอกได้ว่าเป็นไม่ถือว่า introvert จ๋า มีงานที่ต้องทำ ค้นพบความสุขที่แท้จริงให้กับตัวคุณเอง เป็นคนที่จะต้องที่สิ่งที่ไพ่ออกมาเลยนะคะ ความลับกำลังจะถูกเปิดเผย ความลับก็คือเจ็ดดาบใช่ไหม เจ็ดดาบอะความรักที่มันซ่อนอยู่อะภายในอะมันจะถูกเปิดออก จากการที่คุณอะไปศึกษาไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะวนกลับมา ให้คุณได้ลอกคราบอีกครั้งหนึ่งแปลว่ามันจะมีบททดสอบ ไม่บททดสอบก็สิ่งที่คุณกำลังเจออยู่นะปัจจุบันขณะเนี้ยเข้ามาท้าทายเพื่อให้คุณเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมชีวิตของคุณไปเลยอะเพราะมันมีเดทอะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องจบสิ้นแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ต้องเริ่มใหม่ ตัวตนภายในของคุณ หรือมันเป็นการที่ผัดช่วงสภาวะ แล้วช่วงเวลานั้นอะทุกคนน่ะน่าจะทำความเข้าใจอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องของการascension บางสภาวะมันจะเข้าสู่สภาวะเหมือนหดหู่เหมือนจะเป็น dark night อะแต่มันไม่ใช่ dark night มันเป็นช่วงย่อตัวเพื่อที่จะเองจะก้าวกระโดดไปเป็นราชาเหรียญนะไปเป็นเจ้าสัวเป็นคนที่มีความสุขอย่างเงี้ยแล้วมันจะเข้าสู่โลกภายในมากๆเลย อย่าไปตกหลุมพรางต้องบอกงี้เนาะอย่าตกหลุมพรางสภาวะอารมณ์ของตัวเองนะคะอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันต่างกันนะตรงนี้ต้องไปแยกกัน เมื่อเรารู้สึกอย่างเงี้ยและเราแสดงอารมณ์ออกมา มันเท่ากับบ่งบอกหมดเลยนะว่าตัวคุณเองได้มีการฝึกฝนและพัฒนามาอย่างไรในเรื่องของจิตวิญญาณ ตรงนี้นี่แหละคือสิ่งที่มากระตุ้น ไม่ว่าคุณจะได้รับฟังได้ยินเรียนรู้อยู่กับผู้คนก็ตามนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องปลีกตัวอีกแล้ว หลังจากนี้จงเปิดเผยตัวตนของตัวเองออกมาให้โลกได้เห็น ถ้าคุณยังเก็บงำตัวตนของคุณอยู่ในที่มืดต้องบอกงี้เนาะอาจจะแบบกลัว ต้องใช้คำพูดนี้นะ กลัวอะไร กลัวคนอื่นมองว่าโอ้โหอายุก็ปูนนี้แล้วบ้านก็อย่างนี้แล้วทำไมมาทำตัวนิสัยอย่างนี้หรือว่าอะไรเงี้ยเหมือนกลัวอะไรบางอย่างที่กำลังจะถูกเปิดเผยออกมา กลัวคนตำหนิติติน กลัวคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยกลัวชื่อเสียง กลัวบางสิ่งบางอย่าง ก็หาอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวคุณเองอะตรงคือหาจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณวางใจได้แล้วคุณสบายใจที่สุดอะไม่เบียดเบียนตนเองแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่น หมอฟางไม่ได้บอกให้คุณเปิดหน้าไปเลยนะในการที่คุณทำภารกิจหรือว่าคุณทำอะไรก็ตาม แต่จงเป็นตัวเอง เป็นตัวเองในแบบที่เป็นตัวคุณ นั่นแหละมันสบายใจที่สุดแล้ว คุณจะอยาก เปิดเผยตัวเองก็ต่อเมื่อคุณพร้อม คุณพร้อมที่จะให้ คุณพร้อมที่จะวางจริงๆ วางใจจริงๆ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณจริงๆ ตรงนี้เนี่ยแหละ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำสิ่งที่คุณทำแล้วมันโฟลที่สุด ก็จงเชื่อมั่นในรูปแบบที่เป็นตัวคุณ จงถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นตัวคุณอะในแบบที่เป็นตัวคุณ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เราไปดูเขาได้ เราไปดูครูครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เขาทำงาน แล้วเราเห็นว่าโอ้โหมันใช่อะมันคือสิ่งที่เราชอบอะคุณไม่ต้องมองว่า มันเหมือนกันมันเหมือนกัน คนที่ทำไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้เยอะมากนะตอนนี้เยอะกว่าแต่ก่อนเยอะมาก แต่เห็นไหมคะเราก็จะมีไม่กี่ช่องหรอก ที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่า ใช่ ทั้งพลังงานเนาะพลังงานเสียง เขาเรียกว่ามันมีพันธสัญญากันค่ะ เราจะฟังใครคนใดคนหนึ่งแล้วเราจะเข้าใจแล้วพลังงานเราพลังงานเขามันเป็นคลื่น vibration เดียวกันเราถึงฟังกันรู้เรื่องเช่นเดียวกันกับที่เพื่อนๆฟังรู้เรื่อง เห็นไหมคะคำตอบมันมีอยู่แล้ว คุณจะเป็นตัวตนในแบบที่เป็นตัวคุณเอง no สน no care ค่ะ ช่างเยอะๆเนาะ จะช่างอะไรก็ช่างไว้เนาะช่างเยอะๆไม่ต้องไปอะไรมากมาย กลับมาโฟกัสที่ภายในของตัวคุณเองถ้าเราจะแตกต่างไปบ้างแต่ทำไมอะความแตกต่างนี้มันเป็นตัวเราแล้วเราไม่ได้เบียดเบียนตัวตนของเราแล้วเราไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น ก็ขอให้ เป็นไปในแบบที่เป็นตัวเราอะ อย่าให้อีกด้านหนึ่งมันมาครอบงำโอ้มาบอกเราว่าอย่างงู้นอย่างนี้ทำให้เรารู้สึกว่าสับสนวุ่นวาย คุณจะเปลี่ยนแปลงคุณจะเติบโตได้จาก ที่มืดอะ ต้องบอกอย่างนี้ คุณจะ เห็นแสงสว่างของคุณได้จากการที่คุณลงลึกด้าน dark ก่อน อันนี้คือพลังงานของเพื่อนเลยนะ มันไปลงลึกมาก่อนอะ แล้วคุณก็จะเกิดความกระจ่างขึ้น อีกเลเวลหนึ่ง ทุกๆครั้งที่มีสภาวะเนี้ยผุดขึ้นมา คุณมีพลังงานธาตุน้ำเยอะมากอะ มันเลยเป็นความรู้สึกว่าทั้งสัญชาตญาณ intuition มันก็ผุดขึ้นมาสิ่งที่ต้องเสริมเลยก็คือความหนักแน่นในธาตุดินเพื่อให้มันไม่เกิดความไหว ของสภาวะและการ action การปล่อยออกไป ปล่อยอะไรปล่อยพลังของน้ำอ่ะปล่อยพลังออกมาในรูปแบบศาสตร์ศิลป์เสียงไอก็ว่ากันไป ให้คุณถ่ายทอดออกมา จะเขียนจะพูดจะร้องจะฮึมฮัมจะเดินจะออกกำลังกายอะไรก็ได้ขอให้ถ่ายทอดออกมาเพราะว่าพลังงานของคุณอ่ะมันตีรวนอ่ะต้องบอกเงี้ยมันตีรวนมันแน่น มันเต็มแล้วอ่ะ มันเต็มแล้วท่อมันตัน <laughs> ท่อมันตันระบายออกทางไหนระบายออกทางอารมณ์ เห็นภาพไหมคะ อารมณ์หงุดหงิดบ้างที่สิวขึ้นเหงื่อออกแบบ เป็นอย่างนั้นอะเพราะอะไรพลังงานภายใน มันแน่นแหละ เนาะตรงเนี้ยไพ่เขาแนะนำขึ้นมาว่าให้คุณกลับมาทำสมาธิแล้วก็โฟกัสในความสุขของตัวเองแล้วก็ทำ ภารกิจของคุณต่อไป วันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆพอนะคะมาฟังมี เมื่อกี้พี่สาวมาตาม ต้องบอกได้ว่า ในคลิปวันนี้เป็นการมาบอกกล่าวสภาวะล่วงหน้าเนาะ พลังงานณปัจจุบันขับเคลื่อนมาดีแล้ว เวลามีอะไรเข้ามา จงรู้ให้เท่าทันสภาวะ แล้วสิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆคลายและเบา ก็คือความสมดุล ไม่ใช่ว่าคุณเรียนรู้มาแล้วคุณจะเก็บแสงของคุณได้มิดมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้แล้วในโลกใบนี้ ไม่งั้นคุณก็จะสับสนวุ่นวายตีมึนกับตัวเองอยู่งั้นอะสภาวะสับสน สับสนไม่พอสักพักโดนยึดทรัพย์เดี๋ยวมีปัญหาคนรักเดี๋ยวงงเดี๋ยว เพราะอะไรเพราะไม่ได้ทำในตาม โซของตัวเอง ที่วางไว้ครูบาอาจารย์เขาก็ จัดแจงมาเลย มีไพ่กี่สำรับแล้วล่ะ หรือว่า ไปเรียนมากี่คอร์สแล้วไปเรียนรู้สิ่งนี้มากี่ครั้งแล้วจงเชื่อมั่น ในตัวตนของตัวคุณเอง เพราะสี่ถ้วยเนี่ย บ่งบอกได้ถึงการที่คุณกลับ มาภายในด้วยเช่นกันเนาะ กลับมามองเห็นสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นกลับมามองเห็นความสวยงามที่เป็นตัวคุณ คุณจงวางรากฐานความมั่นคงฐานน่ะรู้จักะให้ได้ก่อน วางรากฐานของตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณจะไปทิศทางใดไม่จำเป็นเราต้องเหมือนใครอ่ะคุณจะแตกต่างแต่มันเป็นตัวคุณก็แตกไปเลย เนาะไม่ได้เดือดร้อนใครนี่มันเป็นตัวเรา ไม่มีใครมาบอกได้ว่าคุณค่าในตัวคุณ มันวัดด้วยไม้บรรทัดด้วยค่าเงิน ไม่มี สิ่งที่มันจะวัดคุณค่าตัวคุณได้ก็คือคุณสามารถพึงพอใจในสิ่งที่คุณเป็นได้และคุณมีความสุขได้กับมัน เนี่ยนี่แหละที่อยากจะบอก กับเพื่อนๆนะแล้วมันมีการทำงาน บางทีมันมีงานเก่าที่ต้องบอกลา หรือมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน มันจะรู้สึกเบามากยิ่งขึ้นในสภาวะ ไม่ธรรมดากับการศึกษาการเรียนรู้คือกับ Hermit ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า คือ ดูภายนอกอะดูไม่ได้เลยนะหมายถึงว่าดูไม่ออกเลยนะ แต่ภายในนี่คือผู้ทรงศีลอะ ผู้ทรงศีลคนหนึ่งที่มีองค์ความรู้เยอะมากและผ่านประสบการณ์การเรียนรู้ แล้วก็ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ได้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ คุณกำลังดึงศักยภาพของคุณออกมา แล้วคุณจะค้นพบแสงและเงาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ทั้งหมด ทุกอย่างมันกำลังจะประคุขึ้นมา นี่คือสิ่งที่อยากบอกกับเพื่อนๆนะคะ เป็นพลังงานที่ฟูมากเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกันอีกที แต่คลิปนี้เชื่อว่าจะไกลให้กับเพื่อนๆแล้วก็เห็นแล้วว่าอย่าคอยไปตามสภาวะนะ แม้ว่าช่วงนี้มันจะเป็น อารมณ์และความรู้สึกมันมาอยู่แล้ว มันมาตลอดมันมาเพื่อทดสอบเราเนาะแล้วก็สถานการณ์เนาะสถานการณ์มาเพื่อบีบบังคับ เนาะให้เราได้กลับเข้าที่กลับเข้าตำแหน่ง ถ้ารู้สึกว่ามันอึดอัดมันไม่ใช่ให้หยุดนิ่งแล้วฟังเสียงภายใน หาวิธีการจัดการกับตัวคุณเองให้ได้ ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ ก็เปลี่ยนมันไปเลย นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้มาเพื่อให้เราแก้ มาเพื่อให้เราเรียนรู้ ไม่ได้มาเพื่อให้เราเปลี่ยน ต่อให้คุณรู้เส้นทางในชีวิตของคุณแล้วก็ตาม บางสิ่งบางอย่างเราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้หรอกนะ แต่เรารู้เท่าทันมันได้ แล้วเราจะไม่ได้ไปหลงกล กับอารมณ์และความรู้สึกที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรา นะคะ กลับมาทำสมาธิด้วยนะคะ ต่อเนื่องเลย เนาะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เชื่อว่าน่าจะกรุบกริบด้วยเช่นกัน มีใคร เกิดวันนี้ไหม วันที่มาฟังหรือว่า กำลังทำงานเอกสารอยู่ กำลังเล่นโยคะ ฟังเพลง เขียนหนังสือ กีติม มีหรือเปล่าเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันคล้อยกันไปหมดเลยนะคะ กับการสื่อสารผ่านหน้าไพ่ แล้วก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ สิ่งที่เป็นตัวคุณอ่ะมันเมจิกอยู่แหละ เพราะอะไรรู้ไหมหมอฟางเห็นความ ผ่าน The Hangman อ่ะ การที่จะทำท่านี้ได้นี่ คุณต้องผ่านการฝึกฝนมานานมากๆอ่ะ แล้วกว่าจะหาจุดที่ตัวเองนิ่งได้ มันต้อง balance ขนาดไหนอะ ไม่ธรรมดา อาจจะได้ถ่ายทอด คุณใช้เวลาเดินทาง มายาวอะ ไม่ต่ำกว่าปี ใช้ระยะเวลาเดินทางมานาน แล้ว The Hermit มาอีก บางคนบางท่านก็ เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตมานาน จนได้ตกตะกอน ว่าวิถีชีวิตคุณจะวางใจยังไง คุณมาเพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิต นี่แหละคือเหตุผลของการมีอยู่บนโลกใบนี้ บางคนบางท่านนะคะ แต่บางคนบางท่านมาเพื่อทำภารกิจ โดยที่มันเป็นแสงบอกต่อให้กับผู้คนอีกมากมาย วันนี้มากระตุ้น ไม่ได้มากระตุ้นสิ มาตบไหล่ด้วย มาคุย มาพูดกัน ให้เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น นะคะ มาทำความรู้จักตัวคุณกัน กับคลิปนี้แล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ